เฮ้ยเยี่ยมอยู่ก่อน
เพิ่นบ่ได้ไปได้ว่าเพิ่นน้องแอมนะ
หาโทรหาถามงานอยู่ค่ะ
จักคืนนี่คือว่าเจ้ที่ใดเจ้ยังเจ้มวยว่าโทรมาว่าจะให้มื้อเดือนหนึงหมื่นชองเหมือนมาเลยเพิ่นว่า
เออ
จอยอยู่จักมื้อนี่ก็ไปใช่ไหม
งานยังล่ะ
จับไม่
งานอยู่คนเฒ่า
งาน
เอองานเมืองคนเฒ่า
ดูแลคนเฒ่า
ที่บ่ดอก
ได้เงินดีอยู่ได้
ดูแลคนเฒ่าได้เงินดีและบ่ได้ออกไปใช้อีก
อืม
อยู่แต่ในบ้าน
เพิ่นบ่ได้ออกไปไส
หาได้บ่ไปบ่ได้คือกูออกแต่หน้าบ่
เออเห็นได้น้องมะนาวได้ใส่จากไปอยู่บ่เจ้า
ไปอยู่
อยากไปอยู่บ่
อืม
เฮ็ดงานบ้านเนาะ
อืม
ตัวก็ยากแน่เนาะ
หากตื่นเช้าได้เฮ็ดงานบ้าน
ยากเป็น
ตื่นในตี 4ตี 5
ตี 4
บางเทื่อตี 3บางเทื่อตื่น 3 โมงเช้าน่ะตื่นเฮ็ดเวียกตอนเช้าในเฮือนในชานเนี่ย
แกสิลุกบ่
แม่นก่อนเฒ่าแก่สิลุกไปเมื่อหาแกน้ำไม้เฮากะเนาะอ้าวเงียบ
เอาละ
ถือเอาถือเอาไปพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อนน้องมะนาวเอาสบายดี
สบายดี
เฮ้ยเดี๋ยวว่า
อืม
ไปกู
เรือหนึ่ง
นี่พี่น้องได้แล้วนี่เนาะนี่เมื่อกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาว หรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าไปเอาหน่อไม้เรียบร้อยพี่น้องน้องมะนาวพามาเอาผักกระแยงพี่น้องเลยเนาะผู้ด้านหลังของตู้คำไปเดี๋ยวตู้คำจะพาไปเบิ่งเนาะมีผักกระแยงหลายซำใดพี่น้องเลยไปเขาก็ขึ้นมาเอาเมื่อกี้พี่น้องเลยเนาะว้าวเอาสบายดีสบายดีทุกคน
สบายดี
สบายดีน้องมะนาวแม่นเบิดไปจักกันนี่
อืมแม่น
ป้าผักกระแยงหลายลีนี่แม่นเบิดเลยเนาะโอ้ทางไหนพี่น้องเอาผักกระแยงมักพริกไปเอาใช้ก็มักพริกนี่วะไปซื้อเอาได้เนาะน้องมะนาว
อืม
บ่ได้อึดเด้อผักกระแยงกับพี่น้องพูดอะขอน้ำจุ่มนั่งกันเรียบร้อยเลยไผป่านคันนี่
เด้อ
อืม ตือป่านคะนาเนาะพี่น้องเลยเป็นอะไรมื้อนี่
อืม
เมื่อยเบิ่งช่วงคือไม่เมื่อยแท้
เหนื่อยอยู่
เมื่อยบ่
อืม
ยากินอยู่บ่ยาน่ะ
กิน
อืมกินแต่ตอนเช้าบ่
กินตอนแรก
กินในตอนคืน
อืม
อืม
หน้าเพิ่นนี่บ่ว่าแต่ต้นบักบุ่งเด้อเป็นมันมานี่ก็ยังแบบนี้เลียว
เอ้าเนี่ยมันหยาเนาะ
งามแต่หักเลียว
หยามันนั่นนี่มันถ่วมมันเลยเลี้ยวพี่น้อง
เอาลูกมือเหมือนยังไม่ได้เก่งใช่ไหมใช่เมื่อสิเก่งไม่ไรไม่ได้เก่ง
บ่ได้แกงใช่บ่มื้อนั้นน่ะ
บ่ได้เก่งต้มมา
ใส่ตู้เลยบัดนี้
เจอตู้แม่นผักแยง
ไม่ไรแล้วบ่ได้แกงบ่
ไม่ไรนะไม่ได้เก่ง
เมื่อเก็บผักขะแยงกัน
เจ้าเก่งบ่มือน่ะ
แกงเด้ มาสิแกงก็แกงหม้อน้อย หากะล่างถิ่มของเช้านี้
อืม
แกงใส่เห็ดปวก ดูสี
พากันไปเก็บอยู่ไสเก็บตอนไหน
เก็บมือใส่มือข่อยย่างมาพวกเจ้าขี่รถเด้
มือมาเด้
อืม
มือพวกเจ้าขี่รถยากพวกข่อยย่างแหละ
บ่ พากันย่างมาทางนี้บ่จ้ะ
อืมงามพี่อะ
พวกข่อยเก็บอยู่หน้าเฮาบุ บ่ได้เก็บนะ
เออ
เก็บอยู่หน้าเนาะ เก็บใน หน้าฝั่ง
มักพริกดิบใส่ได้มีเนาะนาไปได้มี
หน้าใครไหม
ขอมเขาบ่
เขาบ่อยู่เขาบ่อยู่
ไปให้ไป
ถ้าอยู่ขอได้แล้วเนาะ
อืม
ผ้า ตัดบักต้นกระถินให้เด้อเด้อ
บักเขาได้เจ้า
ฮะ
โอ้ยเฮงพัน
พันท่านบักได้บ่
ไล่มันเป็นยัง
แต่ว่าให้อ้ายบักเอง
อืม
จะบักบ่ได้ บ่มีแฮง
ไม่เฉดได้หาไม่เฉดแม่เนาะ
มีใช่บ่ไม่ใช่
หาเบิ่งแต่เสียงนะ
เอามาอ่อนๆเนาะ
อืม
กินแกงหน่อไม้ไปพี่น้องเอ้ย
ไปนู่นเด้
ลุยบาดนี่ อ๋อเนาะใส่สูตรมาหาหน่อไม้เพิ่นว่า <laughs> เฮากะ
ตั้งใจ
มาเฮาเที่ยงก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยจังใดก็ ว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ เมื่อแกงหน่อไม้เจอเพื่อนพี่น้อง ไม่แช่ก็มีบ่น้องมะนาว ยังสิยังน่ะ
โอเค
เอาถึงบ่
เนี่ยเยอะแยะซ้ำขนาดเอาต้นน้อยไป
ดึงเอาติ
นั่นน่ะต้นน้อยต้นน้อยต้นน้อย เอามาอ่อนๆ
ไปดึงเอาไป
ดึงเอาเลยเด้อ ตอนนี้นะว่าเป็นแค่มาพันเนาะ
ฮะ
ไปดึงว่าอะไรพันเอาดึงว่า
เฮ้ยน่ะตัวน้อยน่ะ มาเออมีอยู่บ่นี่ เอาไหม มาดอกมันยอดมันใส่แกงหน่อไม้
นี่แล้วเก็บใส่แล้ว
โอ้อยู่นี่ก็มีเนาะอยู่นี่ก็เนาะหน่อไม้เนาะ
เออเฮาก็ยังเครื่องหมากมา
เออโอเคจ้ะ
เอง
มาเอาไหมกูนะ
เอาอย่าง
เอามากระทินนะ
เกาะเนาะก็บ่เกาะ
หน่อไม้ไล่เนาะบ่ออกเนาะ แท้แพ้นะ พอแล้ว เอาพอดีแกงก็พอแล้ว เฮ้อ แบะบักแตงอีกแล้วบ่ <laughs> ไปสู่มาแว อ่ะพี่น้องเนาะ
มันก็ยังมีวางตู่นะ
เอาแล้ว
แล้วก็พวกเองอยู่น่ะ
ได้ดีดอก
แกงอยู่เพื่อนบ่คือเมื่อแกงพูด
อยู่เฮือนเนี่ย
นะ พี่ว่าเมื่อแกงพูดนะ
อยู่เฮือนนี่แหละมันบ่มีแนวกิน
หาไปหาว่าก็ได้กินของตัวเองดิ
โอ้ยญี่ปุ่นอะไรไป
มันหก
ปิดเอาปิดเอาแม่มาตามมา
โอ้ยเนี่ยดอก แก่เลย กันยังโอ้ยเรือ
พอดีแช่ไปพอดีฉก
เมื่อเกงมีกะ
เออพอดีแกง
เอา จืมมาฉันกะ
เนี่ยดอกเอาหมักก็นอนเด้อหมักกระถินนะเด้อ เอามาแก่นะเด้อ
ถือว่า
บอกให้แล้ว
พวกน้องจ้านั่นหมากบานนะครับ
เออ
เนี่ยไปกินนี่นะมันใหญ่แล้ว
มักเก็บมันหยาว
เป็นได้เมื่อยบ่เมื่อกี้ไปเมื่อกี้
รู้ไปได้
เบิ่งคือช่วงสิเมื่อยใช่แล้ว พอแล้วน่ะ อือหือ ภายในถุงมือ
บางคนก็ปลูกเนาะพวกต้นหุงเขาปลูกแล้วก็ไม่อันนั้นเลยเนาะไม่แนบขึ้นเลยอย่ามันนั่น
เออแม่น
เห็นเขาปลูกเนาะ
เขาปลูกอ่ะ ก้นล่มนะกกอันน่ะก็ อันนี้น้อยน้องนาเอามาน่ะ เนาะ
กกยัง
เอ้ามันตัวอันนี้น้อยนี่
ยังไม่น้อย
หมากน้อยต้มหุงใหญ่นะแต่หมากมันดกๆนะ มันก้นพี่น้องเลยเนาะ
มันบวมนะ ยังอยู่บักฮุงยัง
มัน เอ็นไปเอ็นมานะล่ม
เอาไม้ค้ำไว้อยู่
ค้ำเลยนะ
บักฮุงมันดก
ค้ำแล้วเชือกมัด
ดกดก
และจังหวะนะหาวิธีอยู่ หาไม้นะมันมีไม้บ่คืออยู่นะ
อยู่หน้ากระผูกมันพ่นจอกแจ๊กได้แล้วเนาะมีมาหัวอ้อมเพียงเดียวนะ
เดี๋ยวก๊กหนึ่งแม่ปลูก
บ่ปลูกบ่เข้า
น้องเตอไปใช่เลย
คุณเล่นขับไปตู้ข้ามมา
อืม
เป็นพื้นไปนี่
ถอดนางพี่ที่
เห็นกุ๊กกิ๊กกันได้ยินเนี่ย
นะ
เห็นไผน่ะ
ตือ
เราเล่นเลย
บุดาวเด้งงัวนี่เนาะ
มันเอามาในหน้ามาละ ห่วงว่าหยานะมาห่วงน้องหยานะวะ มาเกี่ยวหยาให้หน้าบ้านเนี่ย
แนมกินแนมให้กินข้าวดิ
มันคือบ่เกี่ยวน้ำให้หน้านะมันหยาหนวดปลุกนะวะ บ่เพิ่นว่า
กินข้าวส่ง
คือบ่ชื่อรับชิ้นชวนตัวกินมื้อนะ รู้จักบ่
เพิ่นว่าหยอกว่า
เรามาหาน้องมานั่งไปหาถามเรื่องไปแม่นหม่ำ
อืม
จักอีกแล้วเนาะก็สิว่าเชื่อนะจักร่อนน้องเอ็นหน้าถึกดอกถึกเหล็กว่า
อืม
เนาะคนไม่ใช่หรือก็เงิดอยู่
ฮู้เบิดเลย
รู้ว่า
น้องไอ้หน้าอัน
มีตะวัน
เออมันออกมันดังมาหนึ่งนี่เด้เนาะ มันเป็นกระแสมาหนึ่งนี่เด้
บางที่นี่ก็ว่าคนไทยมาหาได้ว่าเขามีเมียไห้น้ำเขานี่
อื
บอกคนเด็กจักเนาะโกสิบาน
อันนั้นก็ฮู้จักเบิดเลย
จักเบิด
เพิ่นบอกให้ฟังกันเด้อ
เราเป็นคนที่ได้คนบ่เต็มบ่วะ จักเต็มบ่เต็มไม่ซ้ำคนแล้ว จักอีกบ่คนบ่เต็มอีกเนาะ ก็สิเชื่อนะ
ไผบ่คนเดียว
เอาเพิ่นว่าชายเอ็นหน้าคนบ่เต็มบ่เพิ่นน่ะจักเต็มบ่เต็มแล้วซ้ำคนนี่แล้ว
เพิ่นถามมาบอกว่าเราบ่เต็ม
เออ
ว่าน้องแอนนาบ่เต็ม
อืม ถาม ว่าไปมาบุดาถามมาเจ้ามาใช้จะมาแตะปักเช่เพิ่นว่าส่งเบียร์เหล้าเพิ่นว่าคนชงเพิ่นว่า
อืม
รถเข้ามาบ่ได้เพิ่นว่า
<laughs> รถเข้ามาบ่ได้ มงคนเข้ามาอยู่วุ่นวุ่นเพิ่นเข้ามาบ่ได้รถใหญ่หลายปานใดของ
จอดรถไว้นอกเพิ่นว่า
รู้จักนะขนาด
บอกว่าหนึ่งว่าจักบอกหนึ่งรถใหญ่ คนหมดละบอกได้กับคนหมด
บ่ได้ฮู้นำไผบัดนี้
เอ้าหูมันป้านวลได้โทรมา
เออ
ป้านวลโทรเจอว่าเอ้ยหาเฮ็ดไม้ป้ากินแน่บ่บ่ได้ได้ป้าหาเพราะได้ตะเกียงเล็กหน่อยว่ะ มันเขามาหาเต้ามื้อน่ะว่าคนทำปักเช่เพิ่นว่า ป้านวลว่าโอ้ยพาหวนเมื่อเฮือนให้ได้สิเอาหันเอาหนีน้ำเฮือนเพิ่นว่าคนเป็นบ้าได้น่ะเพิ่นว่า
เออ
เอ้าแม่เฮารู้จักเพิ่นว่ามาหาน้องมะนาวเพิ่นถามมาน้องมะนาวมาค่ำบ่ค่ำตื่นเนี่ยหาไว้กับตู้ค่ำว่ะ
อืม
สร้างพานเมื่อไรเพิ่นว่า แต่ว่าบุญได้มาคอยหมกหมองทาง
แล้วว่าคนบ้านไหน
แล้วว่าคนมันโชค
บ่มาว่าพี่เนาะ ย่างมาพี่จ๊ะ ย่างมาบ่
จักแหละมันแบบชุกคนนี่เขาว่าลำหน้าแม่ต้มชงจามมือ
เออ
นี่ก็ไปลำหน้าช่วยเพชรดูว่ากำไพนี่
อืม
เออ
พอเราเป็นมือทุบแล้วเนาะเพิ่นว่าเป็นได้ว่ะ
คนจะจอยดำๆบ่
คนที่เตี้ยลำๆเนาะตะมือเต้าเฮ็ดเนาะเตยเนาะ เขียวชี
เจ้าว่าแม่นบ่แม่นจังเฮาถามอยู่หน้าบ่ของไผน่ะแม่นบ่
ไหน
อ้าวเราโลกาอยู่น่ะ
โลกะอยู่หั่นเด้เนาะ
จัวแม่
ช่วงโลกะอยู่นะ
เด็ดแม่
ให้สุดท้ายมือเฮาย่างมานะ
ผู้เดียวอันหัวยุ่มยุ่มมาได้
มีแต่หัวได้
แม่นแล้ว
แม่นแล้วมาลำหน้าชาวแม่ตอบแม่ก็ไปลำหน้าชาวเพชรเพิ่นว่า
เออ
แม่ก็ไปลำหน้าชาวกงมาหน้าหูชิโน่ก็ไปได้
โอ้
มือมาหาเรานะใส่เกงขายาวมาบ่
ขากันยาวขายาวหอก
บ่ได้เอาเสื้อผูกหน้าผูกตาอยู่บ่นะ
บ่
บ่
ย่างธรรมดาบ่มีถุงมีหยังก็ซักก็บ่ได้มีจะซัก
เอาโลกาเนาะ ยิ้มเปื้อยเปื้อยอยู่มื้อน่ะ
เอาเว้ย
ย่างมานำกัน
มือถามให้สุดท้ายสุดท้ายเด้
นางไผไปถามน้องมะนาว
ข่อยว่าสิถามอยู่ว่าไผเฮยว่าสิถามเจ้าแล้วบ่ได้ถามเลยว่าลูกเคยแล้วบ่หรือพ่อเราอะ
ก็สิจักว่า ป้าดวงทานเช้านี่ก็สิจักว่าคนบ่เต็มน่ะทางอีเพชรเพิ่นว่าอีเพชรบ่คักบ่คักว่าที่เพิ่นว่า
โอ้ยแม่นแล้วฉัน
เนาะ
แม่นแม่นแล้วฉัน
มันบ่มาอีกว่าชื่อรักสิ้นสูงกิน
<laughs>
เอาว่าอยากกินข้าวกินข้าวก็เมื่อกินแล้วว่ากินเบิดแล้วว่ะ ข้าวจงมันเฮือนติ๊บนึงบ่ได้เอามาเบิดว่ะ
อืม
อากะดีเฮาก็ได้บุญ
มือใจเมื่อบ่เพิ่นว่า
เออ
ไปสิเมื่อเพิ่นนี่เมื่อหัวเพิ่นจังน่ะเพิ่นว่า
ย่านนะดิ
อืม คนคือผีเพิ่นว่า
เพิ่นย่างมาเนาะ แม่นแล้วแหละแม่นแล้วเพราะว่าตอนนั้นเขากลายมาเห็นโลกาอยู่โลกาโลกก็คือคนโลกบ่เป็นนี่แหละ
หญ้าก็ลายเนาะเพิ่นว่าลายอยู่ว่ะเห็นเนาะข้าวบ่แม่นข้าวไอ้หวะนาเจ้าก็สิได้กินบ่เพิ่นว่าข้าวออกบ่คักเพิ่นว่า หญ้าได้บ่แม่นข้าวได้ว่ะ
เพิ่นท่วงนี่บ่
เออ สิเลี้ยงบ่งัวเพิ่นว่าเลี้ยงอยู่
เมื่อเฮาย่างน้องมะนาวเราบ่ได้ย่างนำมีแต่โปะบุญนำกับบักลักมื้อนั้นน่ะ
บ่เห็น
น้องมะนาวไปใช่
เราบ่ได้ไปนำ
เออมื้อนั้นน่ะบ่ เออมื้อนั้นน้องมะนาวบ่ได้ไปบ่ได้มื้อเนาะ
เมื่อเฮาดำหน้ามื้อสุดท้ายน้องมะนาวบ่ได้ไป
เออแม่นเลย
แม่นแน่เนาะ
เราบ่เห็นเลยพวกเฮาย่างเข้ามาแต่พวกเฮาสี่คน
แม่นเลย
คนจีนดำเตี้ยเนาะ
เออดำๆไอ้จอยเนี่ยมันเตี้ยๆไปนึงนะ
พี่ดอก
ใช่อยากใส่เสื้อ ที่ใกล้เขียวดอกมือน่ะเนาะเสื้อคือเสื้อทหารนี่แหละ มือนั่นน่ะมือเพิ่นโนกานะ
ใส่เสื้อกล้าม
เสื้อกล้าม
ใส่เสื้อกล้ามใส่เสื้อกล้าม ว่าจ้าช่างเสื้อแขนยมแขนยาวก็บ่ใช่ดำอีว่าลูกอะ
ดำดิ
เออดำ ใส่เสื้อกล้ามสีดำ
เออ
ไปก็เบิ่งความ
ปาดว่าคนแบบแล้วเตยคนแขวบอกนั่งกลางนะเพิ่นดอกเตย
อืม
มึงสร้างให้แม่งพาเมื่อที่เขาแท้เพิ่นสร้างให้พาเมื่อเดี๋ยวน้องหันแล้วหนีเพื่อนเพิ่นน่ะเอ้าอีเมบ่จักเพิ่นน่ะ
แล้วกับเราหิวข้าวติ
เราหิวข้าวแน่เพิ่น
อืม
สิเมื่อนี่บ่ได้นี่ว่าบ่ได้เมื่อคำ
บ่ได้ไปน้ำได้ปานเพื่อนได้แล้วอยู่เพื่อนเดียวได้
เออ
งดระบอไปเบิด
เอ้าถงกับเขาแม่นในเฮือนเชือกแม่นเนาะเธอบุญนั่นเราบ่ถือเขาคนเอาไปเลยเพิ่นว่า
หักบ่เป็นหยังดอกเฮาก็ได้บุญได้ คนหิวข้าว
กูย่านก็กูย่านเนาะไปเฒ่าชิมก็อยู่เฮือนไปเฒ่าชมก็อยู่เฮือนไปเฒ่าชมย่อข้าวให้กินบ่บ่กิน
อืม
ไปเฒ่าชมเฮือนนั่นว่านในชักดอก
เออจังอยู่ เรานั่งหั่นบ่
นั่งอยู่หั่นจะเวียน
เดี๋ยวเราเอาย่อข้าวให้เพิ่นกินน้ำ
ย่อข้าวให้กินบ่กิน
เออบัดเจ้าบัดหาย่อให้กินบัดกิน
กินแน่
เพิ่นอยากบ่
เพิ่นหิวแล้วหมักแตกก็มาแต่หน้าแล้วเอาไปเอาให้น่ะ
เออ
หมักใหญ่แต่แล้วเนาะอยากช่างพวกเช้าจักปาดชูกินจนยังวัดครึ่งนึง
มักแตงชุบมันไปเอานะบ่
ปิ้งไก่สองปิ้งเซ็ต
ติบข้าวก็เบิดเลยติ
ที่ขอก็ต้องยังโทษก้นเนาะ
เออ
ไปทั่วหมักโตนน้ำผีไปซ่าทางนู้นเนาะครูน่ะหมากใหญ่ใหญ่ซ้ำนี่เพิ่น
นี่เตือมาแล้วเอาถือนี่สิไปเอามากันเลยนี่
เออ
สิไปเอา
ปิดขายเพิ่นว่า
อยู่ในใจนะวันนั้น
ถือดี
เขาปลูกขุมมันเลยเนาะ
เออเออ
เขาบ่กินแล้วเขาขี้เดียดพุ่นพื้นพุ่นไผ่ว่ะ
แม่นแล้วเนาะ
บ่ขี้เดียดแล้วไปขายตลาดเพิ่นว่า
อืม
ตาล ขายตลาดนัดแล้วอ่ะ
เราท่วงในป่าช้า
หม้อหมักโตนครับผูกมันผิวซ่านะครับ
ที่มันป่งเองมาจากเนาะ
กระปุกให้คนตอนไปทบไปทิ่มมาเนาะ
เอาไปชักกระจาเฮานะครับแล้วเฮาเก็บดูเนาะเอาไปปลูกนะ หลายทั้งชิบกูหน่วยเราอะเขาคือบ่ไปขายตลาดนัด
มันสิงามเท่าใดอยู่ในอันนั้นนะเพราะว่าไผก็บ่เอา
แม่นั่นแหละ นี่มาแก้ว่ะ
ข้ามักแตงตะกี้พอปลูกให้อันเอื้อยเฮางามงามมีแต่หมากใหญ่ๆ โอเค สาวคอนโทรมา สาวคอนโทรมา บอกทางบ้านว่าสิลงโทรเชลเชล
จังลงเออใช่
เคยไปแล้วไปอยู่เนาะ
ใช่
นี่แหละ
แม่ม่าน
ทางไปพ่อไปอยู่คนไม่มาก
น้องสาวผู้เพิ่นท้องนะอยากกินข้าวจี่นะ ชื่อข้าวจี่ไม่เฮาในเด้อเพิ่นน่ะสิเอาเงินไหน ไก่จึกหน่อยคลอดบ่ได้กินได้มันละไก่สิคลอดเลยเด้
เดือน10บ่เดือนนี้บ่
อืม อืม
เดือน8ได้เนาะเดือนนี้เดือนเจ้าเดือน8เนาะ
แม่นแล้ว เดือน8
เมื่อเดือนนี้ก็เดือน9เดือน9ว่าอะไรนะ
อืม หมอนัดวันที่13ผ่านมาจนวันที่เฮาสิ้นเดือนยังบ่ออก อยู่ลาวเฮาบ่ตรงเนาะ
เราจะปลาได้
หมอนัดนั้นเลยมา10กว่ามื้ออะไรยังบ่คลอดเดี๋ยวมันเอาบ่ได้เจ็บบ่ได้หยัง
ใช่ปะ ทำมากระทินเมื่อกินกับแกงน้ำไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย
กกนั่นบ่มีเลยกกลมคันของช่างกินนั่นหวาน
หลายบักหลายนังดกดก
หวานกกหมากกเปนะนี่สิผัด
โพดว่าหลายเนาะหมากกะทินเนาะ
นี่ผ่านบ่นี่
มันอยากคมๆบ่
ทีมคมได้ตัวนั้นมันหวานได้อันกกน้ำเครื่องอื้อน่ะชีมหวาน
เนาะ อืม
ก็คืออื่นนะ
มันหลายพัน
คักได้ตัวนั้นน่ะคือเห็นอยู่หมากมันแซ่บตัวนั้นหวาน
นี่พี่น้องมากระทินมากินแกงน้ำไม้ เดี๋ยวนั่งหาใช้ได้บ่นี่เนาะ
อยู่เพื่อนหัวนี่กัน
อยู่เพื่อนมีอยู่เลย
มีบ่
เมื่อเอาแล้วนี่ไง
เอออยู่บ่
อยู่ตู้เย็น
เออโอเคโอเคใช่เดี๋ยวไปเอา
มันแบ่งไงเด้อ
อืม บ่แล้วจะเอาจากเมืองเบิดเลย
เอาก็ไม่ได้สิแบ่งไม่มาแบ่ง
เออแบ่งกันลายเติบแล้ววะ
เออลายเด้อ
เมื่อเขาเก็บมาเมื่อมันจ๊ะ
เออ
เออโอเคใช่เอาพอได้เป็นเหยื่อมาหน่อยหนึงทีนะ
อืม
เอาไปเอาเลย
อันนี้ขั้นบ่เลย
ขั้นเนี่ย
ขั้นยานางหั้นแหละเมื่อเก็บนะ
ใส่เบิดเลยวะ
เอ็มก็ขั้นคือกันได้บัดแม่แกงตำ
ไปขั้น
พักตำมันน่ะขั้นคือกันได้
ขั้นเฮาก็มีแต่มาขั้น
ตามก็คักอยู่
ไม่ได้พักเนาะ
ตามมันมีเหยื่อเขาก็ตองเอาไปเลย
ไม่โตไม่ใช่ด้วยแล้ว
เออ
อืมเฮาคือกันไปดอกใช่
อย่างเอ็มแกงยังไม่เลย เบิ่งรถบ่มีขั้นตอนอย่างนะแม่เป็นน้ำมันเหนียว
นี่เอามันสิบ่มีเหยื่อเนาะ อันเขาใส่เบิ่มันก็แซ่บ
แต่งอะไรวะ
ป้าผู้ธุรกิจหลายเนาะแต้ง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 อย่าไปเอา ธุรกิจเป็นหลาย ไปเมื่อค่ะ
อยู่ อยู่พุ่นร้อยละเท่าใด
เมื่อหาแกงน้ำไม้ก่อน ร้อยหยังร้อยละเท่าไหร่
เงินเพิ่นอยากให้แจกให้ให้ไปจ้ะเพิ่นสิว่ามันแพงบ่จักมันลงแล้วเดี๋ยวนี้
1,100 1,100อ่ะขึ้นอีกเลยเด้
เอาปิ่งนัวถุงหนึ่ง10 18ถุง20,000คืองานมาใหม่บ้านขึ้นอีกได้บัดขึ้นบัดลงอยู่เนาะ
ฮะ ก็ขึ้นอีกแล้วเงินนะ ประมาณเท่าไหร่วะเมื่อนี้600,000เท่าไหร่600,000ปลายพอแหละ เจอมัน650,000บ่ ประมาณนี้ บางหนึ่งลงแห้งนี่60 6นั่นวะ มองว่ามากระถินนะพ่อบ่
กกนั่นได้ครับมา
เฮ้ย
กกนั่นได้น้ำขั้นน้ำสร้างเหรอมันบ้านหวานเลย
อืม
อ่อน
ก็บ่เห็นนั้น ได้ดอกนี่กันเนาะ พอแล้วบ่ เอาบ่ได้อันนั้นน่ะ โพด
เหงา
ไอ้ชมพอดีพอบ่ซั่น
เอาอีกบ่ เอาอีก
พอแล้ว
พอ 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 ถือสิบ่ไหวแล้ว
เอามาปลูกไว้
ที่จักมาหมอน
มันเป็นหมากผู้ลางคนเนาะ แกะอันกาบมันน่ะต้ม
แม่น
ต้มน้ำกระเจี๊ยบแซ่บเลย
เว้าเรื่องต้ม
แล้วเฮาต้มใส่น้ำตาลน้ำ
ดื่มนั่นแหละ แช่ เครือกะฮอ เว้าเรื่องต้มเครือกะฮอ ตู้สีเราจะมาให้ก็บ่ได้ นั่น โทรหาเราอยู่เช้า ยังบ่ได้ออกไปนะ
ตู้สีคือจะไปหาเงินคือกันติ
ไปกัน เฮ็ดบัตร ถ้าได้
เนี่ย เฮ็ดบัตรคือกัน ออกแต่เฮิงบ่
หึ บัตรมันบ่ได้มี
หากะเฮ็ด
เฮ็ดแล้วมันถืกน้ำ
มันเบิดกำหนดบ่ บ่ได้ มันถืกน้ำติ
ถืกน้ำ ถืกปลวกกัดปลวกหยัง มันบ่เห็นหยัง ต้องเฮ็ดใหม่บัดนี้ เออ ทำเฮ็ดใหม่บ่ได้
เขาบอกว่าตู้สีก็สิไปนำกันว่ะ มื้อไปหาเห็ดปวกนะ แต่ว่าตู้สี หมอแอมว่าตู้สีสิไปนะ คือบ่กอดคอตู้สี บ่คิดฮอดแล้วบ่ เพิ่นว่าน้องแอม บ่แล้วเพิ่นว่า กอดคอแล้วเพิ่น ผมอยากเห็ดปวกนะเพิ่นว่า เจ้าสิไปป่าเฮาแหละเพิ่นว่า คิดฮอดเจ้าเพิ่นว่า
เฮ้ย เยี่ยม กอดคอ
เพิ่นบ่ได้ไปได้ว่าเพิ่นน้องแอมนะ
หาโทรหาถามงานอยู่ค่ะ
จักคืนนี่คือว่า เจ้ที่ใด เจ้หยัง เจ้มวยว่าโทรมาว่าจะให้มื้อเดือนหนึ่ง 12,000 เหมือนมาเลยเพิ่นว่า
เออ
จอยอยู่จักมื้อนี่ก็ไปใช่แล้ว
งานยังล่ะ
จัก
งานอยู่คนเฒ่า
งาน
เออ งานเบิ่งคนเฒ่า
ดูแลคนเฒ่า
ได้เงินดีอยู่ได้
ดูแลคนเฒ่าได้เงินดีและบ่ได้ออกไปไสอีก อยู่แต่ในบ้าน
เพิ่นบ่ได้ออกไปไส
ไปหาได้บ่ ไปบ่ได้คือกูออกแต่หน้าบ่
เออ เฮ็ดได้ น้องมะนาวได้ใส่จากไปอยู่บ่เจ้า
ไปอยู่
อยากไปอยู่บ่ เฮ็ดงานบ้านเนาะ
ตัวก็ยากเลยเนาะ
หากตื่นเช้าได้เฮ็ดงานบ้าน
แม่น
ยากเลย
ตื่นแต่ตี 4 ตี 5
ตี 4
บางเทื่อตี 3 บางเทื่อตื่น 3 โมงเช้าน่ะ ตื่นเฮ็ดเวียกตอนเช้าในเฮือนในชาน
แก่สิลุกบ่
แม่น ก่อนเฒ่าแก่สิลุก ไป เมือหาแกงหน่อไม้เฮากะ เนาะ อ้าว เงียบ ถือเอา ถือเอา ไป พี่น้องเอ้ย เมือก่อน น้องมะนาว เอา สบายดี
สบายดี
นี่เดี๋ยวว่า ไปกุ นี่พี่น้องได้แล้วนี่เนาะ นี่เมือ
ใส่หน้ารถลง
เมือปลูกไว้พี่น้องเอ้ย หมากมันก็ต้มกินแซ่บ หมากกระเจี๊ยบเนาะ ไป เมือพบพ้อกันอยู่เฮือนพุ้นละบาดนี้ ตู้คำก็จะจบคลิปแล้วเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำต้นจนจบ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวจบ แล้วก็คือสิได้กล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดหยังอีกเลย ผักแว่นก็มี เอา ถือเด้ จบคลิปก่อน
มา ตายไปไหนก็ได้